AunPun Vlogs สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะมาเล่นของเล่นไหม
ว้าว วันนี้มีของเล่นใหม่เหรอคะ มันคืออะไรคะน้องอันปัน
หยิบขึ้นมาเลยค่ะ
มันมีชื่อว่า Magnetic Attractive Game โอ้มันเป็นยังไงคะเนี่ย โอ้ ข้างในมันมีอะไรบ้างคะ แม่ดูขอดูให้นะคะ นี่ ชิ้นที่หนึ่งนะคะ ข้างในมันมีเป็นเหมือนกระดานอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมคะ ไหนขอดูสิ มันเป็นเหมือนกระดานอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ ไม่เป็นไร มาดูชิ้นที่สอง ชิ้นที่สองก็คือ อันนี้ มันเหมือนเป็นลูกเหล็กอะค่ะ เป็นลูกกลมๆ แล้วมันก็เป็นแม่เหล็กติดกันแบบนี้ โอ้อันปัน อันปันดูสิ อ่ะเหมือนน้องอันปันจะชอบลูกกลมๆนี้มากเลยนะคะเนี่ย โอ้โห
เดี๋ยวแยกกลุ่มก่อนนะ เรียน
เดี๋ยวดูซิ อย่างนี้เหรอคะ เดี๋ยววางให้มันตรงๆนะ
เอ้า เฮ้
อย่างนี้ไหม เดี๋ยวแม่อธิบายให้ฟัง เราจะเล่นกันกี่คนคะ 2 คนเนาะ ระหว่าง 3 คนมีพ่อด้วย ก็จะมี อันนี้เป็นฝั่งแม่นะคะ อันนี้เป็นฝั่งอันปัน แล้วก็อันนี้เป็นฝั่งพ่อ เราจะแบ่งลูกให้เท่าๆกันใช่ไหม ไหน แบ่งลูกให้มันเท่าๆกันหน่อยสิ มีกี่ลูกอะลูก เขามีให้ทั้งหมดกี่ลูกเนี่ย โอเค เขาไม่ได้บอกนะว่ามีทั้งหมดกี่ลูก เดี๋ยวแม่นับสิ 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 อ่ะ ไหนลองอันปันเอามา 1 2 3 4 5 6 แล้วก็ 7 โอ้โห พอดีเลยอะ อย่างนี้ก็คือเราจะได้กันคนละ 7 ลูกใช่ไหมคะ อันนี้ของอันปัน อันนี้ของพ่อและอันนี้ของแม่นะคะ กติกาก็คือให้เราเอามาวางบนรูอย่างนี้นะคะ นี่นะ ปึ๊บ วางยังไงก็ได้ไม่ให้ติดกัน อ้าว วาง เดี๋ยวนะคะ วางยังไงก็ได้ไม่ให้ติดกันอย่างเงี้ย แต่ถ้าสมมติว่าใครเผลอ
Okay.
ใครเผลอเอามาวางติดกันอย่างนี้ขึ้นมา แปลว่าคนนั้นจะต้องเก็บลูกที่ติดกันทั้งหมดกลับมาใส่ที่ของตัวเอง
Okay.
โอเคไหมคะ อันปันเข้าใจหรือยังคะ พอเข้าใจหรือยังคะ เข้าใจแล้วนะคะ มา ทีนี้ใครจะเป็นคนเริ่มวางก่อนดีเอ่ย น้องอันปันวางก่อน คนแรก1ลูกค่ะ แม่นะคะ พ่อ ตาพ่อ ตาอันปัน เห็นไหม อ่ะ มันติดแล้วเก็บกลับไปเลย อ่ะ ตาแม่นะคะ อ่ะ ตาอันปันวางบ้าง อ่ะ ไม่ให้โอกาสอีกหนึ่งทีลูก ให้วางอีกหนึ่งทีค่ะ วางไกลๆคนอื่นมาค่ะ มันจะได้ไม่ติดอะค่ะ แม่วางอีกหนึ่งทีนะ
หนูยังไม่หมดครับ
โอ้ ติดแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรหนู
ไม่เป็นไรค่ะ
ฝากที
อ่ะ ไม่เป็นไร อ่ะ ตาพ่อ อ้าว
เอากลับไปก่อน แป๊บนึง
<laughs> อันนี้มันเป็นกติกาอันปันนั่นเองนะคะ เพื่อนๆ โห แล้วเราจะเริ่มยังไงต่อล่ะคะ แม่มีเหลืออยู่ 5 อันค่ะ พ่อมีเหลือ 3 อัน ลูกมีเหลือกี่อันคะ ของแม่ครบ7แล้วลูก นี่แม่มีครบ7แล้ว นี่ อย่างนี้นะคะ
อย่าหนูอัน
อันปันให้พ่อไป4อันค่ะ โอ้ วางเลยเหรอคะ แม่วางมั่ง อ้าว <laughs>
ลองไปวางของอื่นดิ
<laughs> ลักษณะเหมือนอันปันจะชอบเป็นผู้ที่มีลูกบอลเยอะที่สุดแล้วนะเนี่ย อันปันคะ ใครมีลูกบอลเยอะที่สุดอะแพ้นะลูกนะ ใครมีลูกบอลเยอะที่สุดแพ้นะคะ มาแบ่งกันมาคนละ7ลูกมา มาครบแล้วค่ะ ใครมีลูกบอลเยอะสุดแพ้นะคะ วางแล้วค่ะ 1 น้องอันปันคะ
ข้าก่อนเลย
น้องอันปันคะ เราต้องวางไม่ให้ติดลูกบอลลูกอื่นนะคะ เราถึงจะชนะ อ้าว แม่แพ้แล้ว แม่เอากลับมาแล้วนะคะ ตาอันปันบ้าง ใครหมดก่อนชนะนะในมืออ่ะ อุ้ย เอ้า ใครหมดก่อนชนะนะคะ ตอนนี้เหมือนเราจะแข่งกันแพ้แล้วนะคะ ใครหมดก่อนชนะนะคะ
5 minutes later.
ดูก่อนเย้
อ้าว อันปันหมดแล้วเหรอ โอ้ แม่ยังเหลือเท่านี้ไง แม่ยังเหลือ5ลูกเนี่ยค่ะ แปลว่าครั้งนี้อันปันเป็นฝ่ายชนะ ผู้ชนะตบมือหน่อยค่ะ เย้
นี้หนู ต้องลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องAunPun Vlogsด้วยนะคะ บ๊ายบาย